สบายดีพี่น้องเช้านี้ก็ว่าสิเฮ็ดแกงปลาเด้พี่น้องซื้อปลาดุกมาตั้งแต่วันอาทิตย์พู้นล่ะก็เลยว่าสิมาเฮ็ดกินจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วเนาะจ้า มื้ออื่นเราก็สิไปตลาดใหม่หั้นนะ แล้วก่อนอื่นเขาขอมาหวีผมก่อนเด้อพี่น้องผมยุ่ง เช้านี้ตื่นขึ้นมาก็ฝนตกอีกแล้ว ตกแฮงแฮง ถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นเป็นวันหยุดสิตกบ่ <laughs> ข้อยสินอนตื่นจักเที่ยง <laughs> นี่นะพี่น้อง หวีผมยามใดก็ผมร่นแท้ร่นว่า เมื่อวานนี้ก็คิดว่าฝนสิตกหมดมื้อเด้พี่น้องเอ้ยตกแต่ยามมื้อเช้า ปัดช่วงอัน 8-9 โมงมาแล้วก็แดดแดดแท้แดดว่าว่าซั่น มื้อนี้ก็ย้านคือกันอยู่ย้านตกแต่ยามมื้อเช้าเนาะ พอช่วงสายๆไปแล้วก็เช้าตกหั้นนะ ข้อยก็คิดเด้พี่น้องข้อยว่าอาทิตย์หน้าข้อยว่าสิซื้อกินเบิ่ง เพราะว่าซื้อมาเฮ็ดกินเองกับซื้อกินเพราะว่าซื้อกินน่าจะประหยัดกว่า แถมเรายังได้กินหลายเมนูอีกเนาะ <laughs> ส่วนหลายดาเฮ็ดกินดาสิเฮ็ดแต่เมนูเดียวหั้นนะเพราะว่า เวลาเราก็บ่หลายเนาะ ตอนเที่ยงเรามาเบรกก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็เลยแบบว่าเฮ็ดแต่ยามมื้อเช้าเฮ็ดปะไว้แล้วกินได้ฮอดมื้อเที่ยงหั้นนะ ถ้ามื้อเลอเราเฮ็ดหลายก็กินฮอดมื้อแลงพู้นละ <laughs> แบบเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วก็กินเมนูเดิมนั้นตลอดหั้นนะแบบกินหมดมื้อหั้นนะเราก็เลยว่า เราสิลองซื้อกินเบิ่งบ่หั้นนะ <coughs> เพราะว่า ซื้ออันกินมาเฮ็ดกินคุมื้อนี่นะแพงแพงพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้เมนูหนึ่งอะหมดไป100 200แล้ว ก็เลยถามกันกับสามีว่าอาทิตย์หน้าเฮาลองซื้อกินเบิ่งบ่ มันอาจจะบ่ถูกปากเนาะ บางเทื่อก็แซ่บ บางเทื่อก็บ่แซ่บหั้นนะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินก็คือข้อดีก็คือเฮาอยากกินเพิ่นเลยเฮาก็เฮ็ดกินเนาะ ก็เลยว่าสิลองแบบว่าซื้อเบิ่งอาทิตย์หนึ่งกับซื้อมาเฮ็ดกินน่ะ มันสิแตกต่างกันบ่หั้นนะ ตัวใดมันสิหมดเงินหลายกว่ากันนะ ไป มัดผมแล้วแล้วพี่น้อง ไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนเนาะ เช้านี้ก็สายแล้ว <laughs> เราสิมาล้างปลาดุกก่อน เราสิค้างหม้อไว้ ເຮົາຊິມາຕຳແຈ່ວໃສ່ແກງປາ. ແລະແລ້ວເຮົາຊິລໍຖ້າໝໍ້ ຈະເອົາປາລົງໝໍ້. ເຮົາຊິມາລ້າງຜັກເອົາໄວ້ໃສ່ແກງນະ.
ເສຍດາຍແຕ່ບໍ່ມີຜັກສະແງງພີ່ນ້ອງ ແກງປາມັນ ແກງໃສ່ຜັກສະແງງ. ເຮົາຊິມາຜ່າໃຫ້ມັນເປັນຕອນນ້ອຍໆ ປະມານນີ້ນະ. ພໍ ທີ່ໄດ້ຜັກສະແງງເຊີ ຖ້າໄດ້ຜັກສະແງງເຊີ ຜັກສະແງງໜ້ານະ ເວລາແກງໃສ່ປາຫອມໆ. ໝໍ້ຕົ້ມປາເຮົາກໍໄດ້ສຸກດີແລ້ວ ດຽວເຮົາຊິເອົາໝາກບວບລົງໄປເລີຍນະ. ເຮົາຊິໝາກບວບຫຼາຍແຮງ ໝາກບວບປານີ້ ຕອນທຳອິດວ່າຊິມາໂລະຈ້ຳແຈ່ວ ມາຍ່າງແກງໃສ່ປາ. ປິດຝາໄວ້ ດຽວຊິມາຕຳແຈ່ວກະປິກ່ອນນະ. ມາ ດຽວເຮົາມາເລີ່ມຕຳແຈ່ວກະປິກັນເລີຍ. ໃສ່ຜົງໂມໂນລົງໄປ ໃສ່ນ້ຳຕານລົງໄປ. ໃສ່ກະປິລົງໄປ ແຈ່ວ ບີບມະນາວລົງໄປ.
มะนาวก็บ่ยุบมีน้ำไปเลยเนาะ ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อย ตามด้วยน้ำละลา เราก็จะมาคน แล้วแล้วพี่น้องแจ่วกะปิ ไป เดี๋ยวมาเบิ่งแกงปลาเนาะ เอาปรุงไปเลย โอเค เดี๋ยวมาซิมมันกันนะ เดี๋ยวซิมมันรสชาติก่อน รสชาติพอดีแหละ ใส่ผักบุ้งหอมลงไป ไป ตักมากินเลยบัดนี้พี่น้อง
แซ่บอยู่บ่ ซิมละ
แซ่บ
มา
แล้วแล้วพี่น้อง ไปกินข้าวเช้านำกัน มามามาพี่น้อง แกงปลาแล้วแล้ว แกงปลาใส่หมากบวบ แกงปลาดุกใส่หมากบวบนะพี่น้อง ซิมเลย เสียดายบ่มีผักสะแงงใส่ ถ้ามีผักสะแงงใส่มันสิหอม ว้าว ฮ้อน
แซ่บบ่
ฮ้อน ฮ้อน ว่าสิกิน ว่าย่านตุยก็เลยไม่ได้กิน กินมื้ออื่นเช้า โอ้ย ไอ้ยายมีก็กินเหรอ ได้ที่ละเฮ้ย ได้ที่ละ
โอ้ คือได้ 35.
เอามาเบิ่งโชว์กัน
เนี่ย ก็ 40.
45 แล้วเหรอ
กินทันไหม
กินข้าวปุ้นนะเนี่ย ซื้อมาแต่หาเมื่อคืน เส้นมันจะปุยเลย ไปกินเมื่อคืนนี้มันคือสิแซ่บดี พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวกินน้ำ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนเด้อ มื้อนี้ก็สบายดี บ๊ายบาย.